ฮะ มันไม่เท่ากันเหรอ มันไม่เท่ากันเหรอ หรือกินไม่ได้แล้ว หรือกินไม่ได้แล้ว ฮะปอน ปอนดูเพราะว่ามันไม่เท่ากัน หรือว่ากินไม่ได้แล้วติดพุง ฮะ ฮะลูก กินไม่ได้แล้วติดพุง หรือว่าเล็บมันใหญ่ไม่เท่ากันแล้ว อะ เล็บมันใหญ่ไม่เท่ากันเหรอ ติดพุงกินไม่ได้ ติดพุงกินไม่ได้เหรอ ฮะ ติดพุง ติดพุงเหรอ